มีจะตัดนะสิ เอาเบิ่งเบิ่ง คือบ่เอาใหม่ใส่
สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุคนพี่น้องจ๋าพบพ่อกับบ่าวหมีคือเก่าบรรยากาศยามมื้อแลงช่วงค่ำๆพี่น้องมื้อนี้บ่าวหมีก็บ่ว่าง ไปเบิดมื้อฮะก็มีเวลามาช่วงช่วงค่ำเนาะมื้อนี้ก็สิมีงานแต่งงานแต่งบ่าวดาว ไปงานแต่งบ่าวดาวมา แต่ตอนนี้ก็ได้ยินเสียงหึมๆตอนนี้ ก็มีงานแต่งอยู่หน้าบ้านเจอำมาลานี่แหละบ้านตรงข้ามเนาะแต่เขาเจ้าก็มาหาบ่มีแต่บ่มีบ่ได้ไปเพราะว่า ในบ้านบ่มีนี่ไปหลายคนนับตั้งแต่แม่น้องเมยพ่อน้องเมยอำมาลาหลายคู่หลายคนอยู่ เนาะก็บ่มีก็เลยบ่ได้ไปบ่มีไปงานแต่งบ่าวดาวพี่น้องก็เลยบ่ได้ลงคลิป ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเนาะก็มีเวลามาช่วงค่ำ อ้าวผู้ใดมาอีกแล้ว มาแต่งานหรือว่าสิไปออกงานอีกนี่เหรอ
ไปมาฉันก็จะไปอีก เพราะว่าฉันผูกแขนตั้ง
อะ ปาดนางบอกว่า
เพราะฉะนั้นฉันต้องไปกินให้มันคุ้มนะ
นางว่าสิไปกินเดี๋ยวมันคุ้มพี่น้องเออเจกินอย่างเดียวบ่คุ้มเด้ต้องห่อพร้อม <laughs> เนาะพี่น้องนี่นี่นี่ เฮือนข้างๆนี่ที่รถหลายๆนี่ เขาเจ้ามีงานแต่งลูกชายเนาะ ก็จัดงานกินเลี้ยงแต่เมื่อวานยันมื้อนี้มื้อนี้เป็นมื้อ มื้อแต่งนั่นแหละ
มือแต่งมือต้องคุ้มต่อ
อามาลาไปงานฮักอามาแล้วก็อาบน้ำแต่งตัวก็สิไปงานต่อเพิ่นว่า
ไปไหม ฉันจะไปกินให้มันคุ้มนะคะมื้อนี้พี่น้องเอ้ยขอโทษนะเจ้าค่ะบ่ได้มีเวลาเฮ็ดคลิปเลย ตื่นมาแต่เช้าแล้วก็ ไปไปงานบ่าวดาว แต่ว่าไปบ่ทันเคยพี่น้องเขาเจ้าไปส่งก่อนนะคะ
เคยไปตั้งแต่แปดโมง
นางก็ไปลงความยินดีแบบก็ไป อันส่งซองส่งหยังแล้วก็กลับมาแล้วก็มางานนี้ต่อเจ้าค่ะ มางานนี้ต่อแล้วก็มาอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วสิไปใหม่เจ้าค่ะ
มื้อนี้นางก็เดินหลายงานพอสมควรพี่น้อง
พี่บ่มีเวลาเฮ็ดคลิปเลยพี่น้องบ่มีเวลาจับโทรศัพท์เลยเจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ สำหรับคลิปอำมาลาก็อาจสิบ่ได้เบิ่งได้ชมพี่น้องจ๋ามื้อใดมื้อว่างๆนางก็สิได้ลงให้เบิ่ง
แม่ โดยเจ้าค่ะ
มื้อใดบ่ว่างนางก็บ่ถ่ายพี่น้อง
โดย
เนาะนางก็สิออกงานพี่น้องจ๋า
ต้องขอโทษนะคะ
อ้าว
ตอนนี้นางได้ที่แล้วค่ะ จะไปหาที่จะไปหาเหยื่อเจ้าค่ะ
นางสิไปล่อเหยื่อต่อ <laughs> มาสร้าง ไปแล้วพี่น้องจ๋าฝุ่น นางสิไปงานนางก็มา มาว่างนี่ ฝุ่น นางไปแล้วนี่บ้านข้างๆรถจอดหลายๆอยู่ นางบอกว่าสิไปล่อเหยื่อว่าซั่น โพดโพ นางบอกว่าซอยพันหนึ่งนางสิเอาให้คุ้มกินให้คุ้มนางว่าแต่ว่างานเขาเจ้างานยิ่งใหญ่งานสปอร์ตพี่น้องกินเต็มที่เพิ่นว่า
สบายด บายบาย
อยู่กับเด็กๆพี่น้องจ๋ามื้อนี้กะมื้อแม่นมื้ออื่นเขาเฮียนติ ฮะ
เจ้าบ่ห้ามแม่เว้ย
บ่ เออมื้ออื่นวันที่สิบ วันวันอาทิตย์เนาะมื้ออื่น
วันจันทร์
วันจันทร์
มันคาดแต่ค่ะ
เด็กๆอยู่ในช่วงพักสิเข้าวันที่สิบเอ็ด วันอังคารมื้อนี้กะมีเวลาอยู่แต่บ่าวหมีบ่ได้อยู่พี่น้องจ๋า ป้าป้าไปเก็บเห็ดปะ สิพาเด็กๆไปเก็บเห็ดนางฟ้าอีก มาเอาแม่กระซามตัวนี้เอากระซามตัวนี้ ว่าสิให้เขาเจ้าอันมาส่งอันก้อนเห็ดเสื้อเห็ดอีกสามร้อยเขาเจ้าอะมื้อนี้บ่ว่างว่ามื้ออื่นเพิ่นว่าจะสิมาส่งให้ บางครั้งบ่มีก็บ่ว่างพี่น้องเอ้ย มื้อมามื้อบ่มาคลิปก็มื้อลงมื้อบ่ลง ฟาร์มเห็ดของเฮาพี่น้องมาเบิ่งนำกันว่า
น้ำ
ระหว่างเก็บตอนแลงกับตอนเช้านี่อันใดสิหลาย
สบายดีพี่น้อง ป้าดคนเขามันก็เต็มเลยท่อมันนี้เนาะ
อ๋อสิขยายฟาร์มใหม่อยู่เพราะว่า
ใช่บริเก็บจิมวัน
สิเอาก้อนเห็ดมาเพิ่มอีก
เก็บบางบริเก็บเสานี่วันก็เก็บ
สามร้อยก้อน
ร้อยจะบ้างเลยร้อย
นี่บ่วงในขางนะ
อยากบ้าไอ้เรียบน่ะ
อือหือพี่น้องจ๋าอย่าไปดู ทุกครั้งที่มาเก็บเห็ดเด็กๆก็สิตื่นเต้น มาเบิ่งว่าระหว่างตอนแลงกับตอนเช้าอุ้ยเนี่ย
บ้านหมดแล้ว
อย่าพาเก็บรอยเดี๋ยวสิถ่ายก่อนอย่าออกดิซิมอน อย่าออกดูทำ
ลาย
นี่พี่น้อง
อืม
ยับมา
ขาว
นี่
จีบ
เห็ด
กระยุดแล้วบัด
เก็บซุมือแกงซุมือเก็บมือละอ่า
บ๊อบ มัน
กะละมังกะละมัง
มันเริ่มเอาเด้มันยาหนาวมันเริ่มเอา
แม่นอากาศมันยาหนาวแล้วมันเริ่มร้อนเออสามมื้อสี่มื้อแล้วพี่น้อง ร้อนก็บ่ร้อนแห้งดอกมันบ่ลม เห็ดมันเลยเริ่มออกหลายบ่มีว่า เบิ่งแน่นี่
เอาบ่ จิ้มเอาก็ได้
ดึงเอาก็ได้ป๊าดโธ่
เอาก็ได้จิ้มมันก็ได้
เฮาบ่ว่าทางสิได้ควาดคือเรา
เนาะ มื้อก่อนก็เก็บบักหลายๆเองเด้เดี๋ยวสิหันมาเบิ่งอีกทีพี่น้องข้างนี่ข้างนี่เอามาหลังแต่ว่ามันหันก็เริ่มออกยังออกดูทิพย์
เอารถ นั่งไอ้แม่ เอานี่เลยเลย แม่ฮักเลยแล้วแม่
ยับหลังออกดูทิพย์ พี่น้องจ๋านี่นี่ดอกใหญ่โพดโพอันนี้มื้อเช้านี่บ่ได้เก็บบ่
ดึงส่งได้ลูกคอมันออกเลยเมื่อเช้านี้บ่ได้เก็บ
มื้อเช้านี่บ่ได้เก็บคือหนึ่งคันบ่กินแล้วก็สิบ่เก็บคันมีผู้ซื้อแล้วก็เก็บเนาะพี่น้องแต่บางครั้งก็คันมันดอกใหญ่หลายก็เก็บ
คอย
อันนี้ออกอ่าซื้อมาน้ำหลังแต่หังก็เริ่มออกหลายแล้วพี่น้องป๊าดดิ
นี่
เบิ่งแน่นี่
ฮักปะทิพ
อย่าไปจับมั่วซั่ว
อย่าไปหาบ่าย
อันไหนมันน้อยอย่าไปจับ มันสิซีด
นี่มันสิ
หลายโพดโพพี่น้อง อันนี้นะคือคุณแม่เพิ่นอยากได้ดอกตอนแรกว่าบ่มีว่าเออบ่ต้องเก็บดอกเพราะว่าเก็บไปก็บ่ได้กินว่า มื้ออื่นจังสิเก็บคุณแม่บอกว่า อันเพิ่นสิเก็บอ่า
แม่
ลงวัดเพิ่นถือจังหันเพิ่นว่าสิเอาไปหนึ่งลงวัดแล้วก็เพิ่นสิเอาไปฝากเขาเจ้าเพิ่นสิไป
จับเลยนะแม่
คุณแม่สิไปพังธรรมะ
ลายเจ๊
เพิ่นเลยเก็บไปฝากเขาแล้วก็เอาเมื่อลงจังหันพร้อมเนาะ
จะได้จิ้มบอกได้นี่มันขอดออกบ่เบิด
เทศพี่น้อง
ออกลาย
สะอ่อนบ่หลายหลาย
ออกลายโผดลาย
แต่ว่ามันออกมันก็ออกเป็นชุดบ่แม่นว่าเก็บมื้อนี้มื้ออื่นออกอีกก้อนเก่าคือก้อนใดที่เก็บแล้วมันก็รอเสื้อมันออกอีกเนาะมันก็พักไปตัวมันบ่ทันออกมันก็สิออกสลับกันไปสลับกันมาเก็บไปเรื่อยๆ
ก่อน ลายพี่น้อง
แต่ว่าตัวที่เอามาหลังนี่ก็เริ่มออกหลายแล้วป๊าดเต็มกะละมังแล้วโพดโพ
เอากระสอบมาใส่เอา
อันนี้แหละพี่น้อง
แต่ดอกง่าย
โลดบัดนี้
การที่เขาปลูกเห็ดกับมันก็สิดีอย่างหนึ่งเนาะเฮาบ่ได้ซื้อเขาเจ้าถึงว่าสิบ่ได้ขายก็บ่ได้ซื้อและก็แบ่งญาติพี่น้องกิน
ได้แย่งก็มีความสุขเลยครับ
มีความสุขกับการปลูกได้เก็บแต่ว่ามีความสุขถึงว่าสิบ่ได้กินก็ตามอันนี้คุณแม่เพิ่นสิเอาไปฝากเขาล้นกะละมังแล้วไปเอากะละมังมาใส่อีกมื้อนี้รู้สึกว่าสิหลายเก็บยามมื้อแลงเนาะเพราะว่ามันใหญ่เนาะ
ไม่ได้สองสามพุ่นมันนี่นะเต็มแล้ว
นี่ใช้กระซ้ำหนึ่งแล้วไปเอามาอีกไหม
เดี๋ยวไปลูกสามอยู่ในอัน
พรใจ
ก่อนเฟืองอันนี้
เอาไปเอา
ปีมอน
ไป
ในก่อนเฟืองนะครับ
เพราะว่าเก็บตอนแรกเนี่ยมันสิบวกสองเท่าเด้ปกติเราเก็บตอนเช้าตอนเช้าแม่นบ่ดอกซ้ำหนึ่งค่ำมามันก็สิใหญ่
มันใหญ่ไวเลย
แต่ว่าอันนี้นะมันรวมทั้งตอนแรกตอนเช้าได้มื้อนี้เราบ่ได้เก็บมันก็เลยหลายมื้อนี้ถือว่าบ่แม่น สี่ห้า โลบอกเก็บเบิดนี้เนาะหลายพี่น้องอันนั้นน้องเมยก็เว้นสี่โลแล้วบ่นะดอกพอดีงามงามหลายคนก็แนะนำหลายเมนูพี่น้องแต่บ่มีบ่มีเวลาว่างเฮ็ดถ้าตอนเช้าบางเทื่อมาแป๊บเดียวแล้วก็เมื่อเนาะก็บ่มีเวลาว่าง
จับงัดทางนั้นแล้วก็งัดทางนี้มันสิเนี่ย
เขาบอกว่าทอดนะแซ่บลอย
อืมเขาก็อยากกินทอด
เขาบอกว่าสีกๆแล้วซุปแป้งทอดนะมันสิกรอบเออแล้วกินน้ำกับน้ำจิ้มมาจิ้มไก่ก็ได้น้ำจิ้มมาซีฟู้ดก็ได้เขาบอกมันก็แซ่บ
เออยังบ่ได้เคยเห็ด จะเห็ดศพเมื่อวานนี่เห็ดศพเห็ด
กินเบิดแล้วบอกอามาลาเห็ดสมนะ
ยัง
ยัง
พูน
เป็ดแล้วบ่จัก
อามาลาเห็ดแหนมก็ยังไม่ได้กินพี่น้องมันเป็นแล้วมือเดียวมันก็เป็นแล้ว
หนักดิ
มาเทิน
ป้าคือได้หลายแต่เนาะ
ลายหั่นแหละอย่าเอาไส้แต่นั้นมันตกแหละเก็บไว้พอไปล่างเดี๋ยวมันขี้ดิน
พอแล้ว
เดี๋ยวรอเก็บอีกกระซามหนึ่งลาย
จะมีเห็ดนางผาป่น
มื้อนี้สองกระซามแล้วเขาว่า
เบิ่งดูฮะอร่อยนะท่านได้แล้วบ่กินนะ
ปาดของน้องเมยเนี่ยกะละมังใหญ่ๆเต็มแล้วพี่น้องเอามาอีกกะละมังที่สองเอาลงรถ
เติมเติมต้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 ม
พรใส่ใส่
น้อยฉันมาก็เอาบ่ลอย
พอแล้ว
บ่เขาไปกินเองนะน้อยแซ่บเนาะ
เออก็แซ่บได้ยาย
อำมาลาเฮ็ดแหนมยังเต็มอยู่พี่น้องยังบ่ทันได้กิน
นี่มันยังเหี่ยวนี่นะ เนาะดอกมันยังเหี่ยวเห็ดสมนะ
เอารถตัวน่ะ
คืนเดียวพอดีแล้วแซ่บนะ
เพราะว่าลางเทื่อเฮาซูนมันก็สิ
แซ่บ
จีกน้อยๆมันมันหวานมันมีรสหวานเลย
ได้ใช้ตัวนี้น้ำมันเตะ
เดี๋ยวมีเวลาบ้างว่างบ่มีสิอ่าเอามาทอดให้เด็กๆกินเนาะเป็นการกินเล่นหรือว่าเป็นอาหารกินเล่น
อาหารว่างบ่ มันล่นเลย โคตร
ปาดอันด้านล่างนี่เก็บเบิดแล้วบ่
มันทันใหญ่ขึ้นแล้ว
โพดโพพี่น้องจ๋าสองกะละมัง
ไป
อืมอันนี้มือถึงว่ามื้อนี้เก็บหลายมื้ออื่นก็เก็บอีกคือเก่าพี่น้องเพราะว่ามันมันออกซุมื้อเนาะ
ตรงนี้ดอกน้อยมันจะแพงอะไรขยาอยู่
นี่คือคือดอกจังซี่นะมื้ออื่นก็เก็บได้แล้ว คันดอกจังซี่ยามมื้อเช้ายามมื้อแลงก็เก็บอีกแล้วเนาะมันมันมันออกตลอด
ไม่ได้ดอกน้อยนะสะออด
นี่ แต่ว่าทางนี้นะมันมันเริ่มอยากอันนั้นแล้วเพราะว่าเฮาเก็บซุมื้อหลาย
ตีนมัน
แต่ว่าทางนี้นะมันทางก็เริ่มออกเด้มันก็เลยหลายเด้นี่เห็นบ่ พี่น้องเป็นตาสะอ่อนบ่นี่
แม่
นี่
มัน
เออแล้วแม่ควัด
เป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่นี่เนาะ สำหรับคนที่เคยปลูกเห็ดน่ะบ่บ่ตื่นเต้นดอกเพราะว่าเห็นบ่อยสำหรับบ่าวหมีและเด็กๆนี่คืออันนี้ก็เป็นปีแรกก็สิพากันตื่นเต้นแหน่จักหน่อย
มาเก็บจะได้ก็ตื่นเต้นเห็นสลอน
เนาะมาเก็บทุกครั้งก็มีความสุขเบิ่งแหน่อันนี้นะแห่งหลายๆถ้าว่าตัวใดที่มันออกลายน่ะมันสิบ่ค่อยใหญ่ปานใดเนาะถ้าว่าออก สี่ห้า ดอกแล้วมันสิดอกใหญ่โพด นี่
เรียกขยะอยู่
นี่ พูนเต็มอยู่ อันนี้ของพี่จากเชียงรายเพิ่นซื้อให้ สำหรับที่พี่นกเพิ่นซื้อให้อีกสามร้อยก้อนมื้ออื่นตอนแรกว่าสิมาส่งมื้อนี้เพราะว่า อ่าเขาเจ้าบ่ว่างเขาเจ้าว่ามื้ออื่นเช้าบ่ฮู้ว่าสิมาจักโมงอีกเนาะ สิเอามาเพิ่มอีกสามร้อยก้อนค่อยค่อยว่าสงสัยสิได้อันขยายอัน ฟาร์มเฮ็ดออกอีกอยู่
จะได้เห็ดขางนี้เด้อ
เออบ่มันมันแต่ว่ามันความจริงมันก็
มันเอาขึ้นอีกก็ได้
บ่หลายนะ อันนี้นะข้างละสองร้อยก้อนยังบ่หลายมันเอาขึ้นอีกแล้วก็ใส่ตรงนั้นแล้วก็ฝั่งนี้นำเนาะ ฝั่งนี้จักร้อย อันนั้นก็ร้อยแล้วตรงกลางอีกร้อยพอดีสามร้อยก็อาจสิบ่ได้ขยายดอกเนาะ ซ้ำสิเก็บพี่น้องจ๋าขนาดว่าซ้ำนี่นะ ยังว่ากินแต่ละมื้อก็กินบ่ทัน บางมื้อเขาเจ้ามาถามซื้อก็ขาย บ่ถามซื้อก็เอาไว้กินหรือว่าแจกญาติพี่น้องกิน มื้อก่อนน่ะมาลายเฮ็ดเฮ็ดแหนมน่ะก็กะละมังหนึ่งพุ่นน่ะ เนาะ คนเฮากินบ่อยซุมื้อก็ บ่ค่อยกินเด้ ส่วนใหญ่ก็เอาไปนึ่งแหล้วพี่น้องถ้าว่า
เก็บจีกเมื่อนั้นกำลังจ่อ
ถ้าเอาไปแกงก็บ่ค่อยกิน แต่ว่ายังบ่ทันทอดพี่น้อง หลายคนแนะนำให้เป็นเมนูทอดให้เด็กๆกินว่าซั่นคือสิพากันมักกิน เดี๋ยวมื้อใดว่างๆพี่น้อง
มันสิกรอบได้เนาะเฮาทอด
กรอบกรอบแบบเขาจุ่มแป้งแล้วทอดแล้วมันก็สิอ่าอันนี้เด้
แซ่บแล้ว สิแบบมันๆเนาะ
แล้วกินกับน้ำจิ้มนะแซ่บเขาเฮ็ดอ่าเฮ็ดสามรสนะได้เคยเห็นอยู่เขาทอดกรอบอ่ะขายบ่ได้ถึกๆแต่อยู่ทางไทยเขาจะเอาแพงเฮ็ดนี่เนาะแต่ว่าบ้านเฮาขายกิโลละสี่สิบบาทพี่น้อง
ถือได้เนาะสี่
อืมแม้กระทั่งเขาเจ้ามาถามซื้อยี่สิบบาทก็ขายเนาะก็หยิบใส่ถุงให้สองเหงาสามเหงายี่สิบบาทสามสิบบาทสี่สิบบาทแล้วแต่เขาเจ้าซื้อบ้านนอกเฮาซื้อเท่าไรก็ขายแต่ว่ายังบ่ทันได้เคยอันเก็บไปเลาะขายดอกมีแต่เขาเจ้ามาซื้อแต่มื้อนี้มื้อเช้านี่บ่มีผู้มาซื้อก็เลยบ่เก็บอีกอย่างก็บ่ได้กินก็เลยบ่เก็บพอตอนแรกมาอันคุณแม่อันสิไปพังธรรมะเลยเอาไปฝากเขาเจ้าเนาะแล้วก็ถึกจังหันเพิ่นสิหนึ่งหนึ่งลงวัดเพิ่นว่าเก็บเบิดแล้วบ่นี่นะ
เบิดแล้ว
เบิดแล้ว
น้ำดอกหน่อยมัน
แต่ดอกน้อยนี่มื้ออื่นก็เก็บได้คือเก่า
อื่นกระบะนี้
เอาเบิ่งดูกระกระซามเฮ็ดนะป๊าดพี่น้อง
สาม
อันบ่แม่นมีมื้อนี้ที่ที่สามารถเก็บได้หลายหรือเพราะว่า
เก็บได้หลาย
เนาะมื้อเช้านี่ก็บ่ได้เก็บแล้วมาเก็บรอบเดียวมันเลยหลายสองกะละมังพี่น้องสาหลายโพดโพอันนี้ก็สิไปแบ่งแบ่งกันพี่น้องยายรุ่นได้บ่เอาบ่
เอาแล้วปัก
เอามานึ่งเอาเมื่อเฮ็ดแหนมเมื่อเฮ็ดส้มแหมเนาะก็สิแบ่งให้ซิมอนพรไซกิน
จับเอ้ยซุปแซ่บเลย ลอย
อาซิมอนพรไซ
ซุปนั้นย่องจะนั่งอันอู้ใส่ให้มันแข็งๆแล้วก็เฮามา
ทุกเจ้ามักกินหยังมักกินเฮ็ดอะไรกินเฮ็ดนี่ฮะ
หนึ่ง
ซุปโอ้ยหอม
มักหนึ่งซิมอนบอกว่ามักหนึ่งพี่น้อง
จำแจ่วเนาะ
หนึ่งแจ่วพริกดิบแซ่บอยู่ถ้าไปแกงมันก็บ่ค่อยเป็นตากินปานใด
ไม่ใหญ่สิไปเลยไร
เออคุณแม่สิไปแล้วพี่น้องจ๋า
ไป
มาฮอดนี้บ่มีก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแฮงเบิดจุกูสุคนพี่น้องจ๋าไปแล้วสบายด
สบายดีี
บายดี
สบายดีเด้อค่ำบ่
ไปเลย ไปเลย ไปแล้ว
เอาไปนางทิพย์
งามเด้